เย้ ขอบคุณทุกกำลังใจ love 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 นะ ย่าก็ทุกวันจะเก็บเนาะความบรรยากาศแล้วก็นู่นนี่นั่นมาแล้วค่ะไฟฟ้าสายสีทองเลี้ยวมาแล้ว เลี้ยวมาแล้วจ้าพี่น้อง อืม มาแล้วมาแล้วเขาจะเทียบฝั่งนี้มั้ง เออเทียบฝั่งนี้เทียบฝั่งนี้คนเยอะดิ อ่าแต่ย่าอาจจะไม่ขึ้นนะมาถ่ายบรรยากาศ พอถ่ายบรรยากาศไว้แล้วก็คงไม่ได้ไปเพราะว่าอยากจะ พักอยากจะพักไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็ ทายาให้มันหายสนิทก่อน ไว้วันหลังพาไปเที่ยวนะคะทุกคน วันนี้มาชมบรรยากาศใส่วิกได้ <laughs> เอาผมสีม่วง <laughs> ถูกใจเลยเอาสีม่วงแบบถักเปียนะ <laughs> เพื่อนย่าคนหนึ่งนะเขาเป็นครูสมัยที่ทำงาน เขาก็ร่วงแต่อันนั้นเขาร่วงโดยเขาไม่รู้กินยาอะไรเราก็ไม่รู้แต่พวกยาสเตียรอยด์นะทำให้ผมร่วงได้ อืมว่ากันไป ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยดูรถไฟฟ้ามาเทียบ นี่แน่ เก็บไฮไลท์ไว้นิดหนึ่งเพราะว่า ไม่ได้ไปนะคะวันนี้ขอดูขอดูบรรยากาศดูบรรยากาศรถไฟฟ้าเทียบ รถไฟฟ้าเทียบจอด ผู้คนมากมายนะ อืม เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีทองจะมุ่งหน้าไปยังไอคอนสยาม แน่ จอดให้กำลังใจจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวย่าก็ลงแล้วค่ะอุประมาณสิบนาที นะคะ อยากจะไปนั่งรถเที่ยวก็นี่สถานีกรุงธนบุรี สถานีกรุงธนบุรี ดูบรรยากาศ ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้ว โอ้สองขบวนเลย ขบวนขบวนหลักไปนู่นแล้ว ขบวนหลักไปข้างหน้าไป สะพานสาทรนี่ขบวนสายสีทองก็จะไปไอคอนไอคอนไอคอน แต่ย่าไม่ไปนะวันนี้ย่าขออนุญาต ถ่ายที่สถานีแล้วก็ส่งทุกคนผู้โดยสาร ไปสู่ไอคอน สยาม ไปชมบรรยากาศ รถไฟฟ้าที่กำลังเข้ามา เอ่อ สถานี กรุงธนบุรีนะคะ จากสาทรมา มีขบวนที่รออยู่ตรงนู้นเพราะว่ามันมีรถที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อใช้รางเดียวบนสะพานสะพานตากสิน ก็ต้องจอดเทียบรอตรงนู้นนะ นี่ค่ะสองขบวนสวนกัน ร้อนมากเลยค่ะ อากาศแดดเปรี้ยงเลยค่ะ น้อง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 พรน้องไก่ นู่นคันนู้นขึ้นไปแล้ว ขึ้นสะพานไปแล้ว ส่วนเอ่อสายสีทองเขาใช้เวลาเขาจะตั้งตั้งเวลาตามระบบของเขา นะคะ ยังไม่ไปยังไม่ไป เราก็ยังไม่ขึ้น <laughs> เรายังไม่ขึ้น เราถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศหนุ่มหล่อยืนยิ้มให้ หนุ่มหล่อบริการรถไฟฟ้าสายสีทองยืนยิ้ม ตึ๊ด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  นี่นะ โอ้ยตายตายมันร้อนนะอากาศร้อนมากแล้วก็คัน หายแล้วหายแล้วเหลือไม่กี่เม็ดแล้ว แล้วก็เฉพาะเฉพาะนอกแขนนะในตัวดีว่าไม่เป็นไม่คัน แต่กินยามากๆก็ตัวจะบวมแล้วเนี่ยย่า ดูรถไฟฟ้ามาใหม่ ไปแล้วคาซ่า คาซ่าขอบคุณจ้าคาซ่าน่ารักคาซ่าน่ารัก นะคนกำลังรีบขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองแต่ย่าไม่ไป <laughs> ย่ามาถ่ายบรรยากาศให้เขาออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราลงข้างล่างนะคะ จะได้ลาตรงนี้ เนาะ อีกสักประมาณ ห้านาที นะมาไลฟ์ดูคอนโดฝั่งนี้ ฝั่งนี้คอนโดสูงแล้วก็รถ มาดูมุมนี้ก็คือมุมของสะพานสาทร รถไฟฟ้าเข้ามาหรือยัง มองไม่เห็น นู่น ขอบคุณนะจ๊ะวันนี้ไม่ได้พาไปดูขนมเลย เพราะว่าช็อปมาแล้ว ดูที่เขาจะไปยัง เขาทำเวลาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วให้สัญญาณแล้วเตือนแล้วปิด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 แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะ ตามสบายรถไฟฟ้าสายสีทองไปได้ โอเคเขาไปแล้ว